หมอเสรีนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องของรอบฤดูผิดปกติเขาบอกว่าหกเดือนแล้วนะฮะ รอบฤดูไม่มานะฮะ ไม่ได้บอกอายุของคุณผู้หญิงน่าจะอายุต่ำกว่าสี่สิบปีนะบอกอยากมีลูกไปขูดมดลูกได้ไหมไอ้เรื่องการขูดมดลูกโดยไม่จำเป็นเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดแรกเลยที่บอกว่าไปขูดมดลูกแล้วจะท้องไหมเนี่ยไม่ต้องถามต่อไปนะห้ามขูดโดยเฉพาะ ขูดมดลูกมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยขูดมดลูกก็ขูดมดลูกก็จำเป็นคนไข้ที่ไม่มีเมนเนี่ยนานๆบางทีเยื่อบุมดลูกหนาแล้วก็คุณหมอเขาสงสัยว่าจะเป็นเยื่อบุมดลูกหนาแล้วก็มีพยาธิสภาพไหมเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งหรือเปล่าเขาก็ อาจจะไปขูดมดลูกเพราะมีเลือดออกผิดปกติแต่โดยปกติเราไม่ทำอะไรเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ยกเว้นว่าคุณอายุสี่สิบกว่า เกินสี่สิบปีขึ้นไปหรือว่าเกินสามสิบห้าแล้วก็ มีอาการอื่นร่วมด้วยอะไรเงี้ยนะมีเลือดออกมีอะไร ต่างๆอันนี้ต้องขูดหรือดูด เอาเซลล์ไปตรวจเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วก็ยังไม่มีแค่ ว่าเบนขาดเบนบ่อยๆเนี่ยเราต้องดูว่าเราเป็นอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคเขาเรียกว่าโรค พี ซี โอ หรือว่าโรคที่มันรังไข่เป็นรวงผึ้งพวกนี้มันจะเป็นมีฮอร์โมนผู้ชายแล้วก็ไข่ไม่ตกทำให้เราไม่ท้องไง แล้วก็บางคน เจ็ดแปด ปีถึงจะมีลูก ขึ้นมาก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าไข่มันตกไข่พวกนี้ไม่ใช่ไข่ไม่ดีนะแต่มันไม่ค่อยตก อย่างคนเนี้ยหกเดือน ไม่มีเมนไม่มีประจำเดือนอาจจะเป็นโรคนี้นะแต่ก็ต้องไปตรวจดูเพราะว่าโรคนี้มันมีความเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับโรคอื่นๆร่วมด้วยเช่น อาจจะ ทำให้ เป็น insulin resistance หรือว่า มันมีมันมันทำให้ต้านต่อต่อฮอร์โมนอินซูลินได้แล้วก็ส่วนใหญ่จะอ้วน นะเนื้อตัน เนื้อไม่ตันหรอกแต่ว่าเนื้อมันมันแค่มันอ้วนอ่ะอ้วนมากออกมาเพราะมีแอนโดรเจนแล้วก็ไข่อ้วนมากพวกนี้อ้วนมากไข่ไม่ตกหมอก็จะตรวจภายในดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดการดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มาก นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราไปดูไปตรวจแล้วก็มีหมออ๋อมันอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่ตรวจดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดเนี่ยบางที ผิดพลาดเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นด้วยตาเลยนะว่าเป็น ถุง ไข่ขนาดเล็กๆประมาณ ศูนย์จุดแปด มิล อยู่ส่วนใหญ่อยู่ที่ขอบ แต่บางทีมันก็กระจายเข้ามาข้างในด้วยนะเข้ามาในเนื้อของรังไข่ เราก็เลย เรียกว่าเป็น พี ซี โอ ดี หรือ พี ซี โอ เอส Polycystic Ovary Ovarian Disease หรือ Polycystic Ovarian Syndrome นะคนไข้พวกนี้เนี่ย มีลูกยาก นะครับแล้วก็ ไข่ไม่ค่อยตกไข่ผิดปกติ คนไข้ส่วนใหญ่ก็อยากมีลูกมีลูกก็ไปไปหาหมอดีกว่าอย่าไปขูดมดลูกนะฮะอย่าไปหาหมอสูปัจจุบันหมอสูเนี่ย ก็จะมีจะมีหมอสูที่รักษาเรื่องเกี่ยวกับมีลูกยากด้วย เขาก็จะดูสาวให้ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่ากลุ่ม เป็นกลุ่มที่ พี ซี โอ ดี พี ซี โอ เอส อะไรเงี้ยเขาจะให้เราไปลดน้ำหนักก่อน นะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดน้ำหนัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สักพักนึงไข่ก็จะตก แต่ถ้าไม่ตกเขาก็จะกระตุ้นไข่ แล้วก็ฉีดเชื้อ หรือบางคนเนี่ย อาจจะถึงขั้นที่จะต้องไปทำเด็กหลอดแก้วก็มี นะเพราะว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มีลูกง่ายแต่ว่าเวลาเราไปทำเด็กหลอดแก้วกับ ทำได้ไม่ยาก นะแต่ควรจะไปหาหมอ